อ่ะสวีเดสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว อาชีพใหม่นะฮะที่จะเข้ามาในวันที่27นี้นะครับผม อาชีพ Gunslinger นั่นเองนะฮะมือปืนโลกพระจันทร์ของเรานะ <laughs> ไปไรเฟิลนะฮะไปไรเฟิล <laughs> มานะครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าอะไร เราจะ รีวิวคร่าวๆนะ สไตล์โกนะรีวิวคร่าวๆสไตล์โกนะ ที่สไตล์โกเพราะว่าอะไรเพราะกูอ่านไม่ออกนั่นเองนะ <laughs> กูแปลไม่ออกนะ <laughs> มั่วนะพูดเลยว่ามั่ว <laughs> เดี๋ยวมาทำแบบ ละเอียดละเอียดอีกทีตอนมันเข้าซีแล้วกันนะวันนี้ก็ดูแบบ ชิวๆไปก่อนเดี๋ยววันนี้เรามาดูแบบว่า รีวิว แล้วก็การฟาร์มนะใช้ skill อะไรบ้างฟาร์มนะแล้วก็ สิ่งที่ต้องเตรียมนะ อาชีพใหม่กับสิ่งที่ต้องเตรียม รอรับมันนั่นเองนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนเลย สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนเลยคร่าวๆนะสิ่งที่ต้องเตรียมตอนมันมานั่นเองนะฮะอันดับแรกเลยนะผม สิ่งที่ต้องเตรียมอันดับแรก1เหรียญแมวครับผม <laughs> มึงต้องมีเหรียญแมวก่อนเว้ยมึงไม่มีเหรียญแมวมึงสวิตช์ไม่ได้นะมันต้องมีเนี่ย88เหรียญแมวนะ อาชีพนี้ใช้88เหรียญแมวอ่ะเพื่อนเนี่ยมันเป็นอาชีพหลักนั่นเองนะ เป็นอาชีพหลักเนี่ยสวิตช์มาถึงเนี่ย ต้องให้ดูอย่างนี้ป่ะให้ดูอย่างนี้ถึงจะดูชัดเจนนะเนี่ยมันเป็นอาชีพหลักนะเนี่ยได้ลัก4นะลัก6เป็นอาชีพหลักนะผมเหมือนซูเปอร์โนวิดนะ ต้องเก็บ job แรกถึงเลเวล80อะไร80นะถึงจะเปลี่ยนคลาสได้นะ อันดับแรกนะ1เตรียมเหรียญแมว88เหรียญแมวครับผม2เพื่อนเลือกเลยว่าจะเล่นสายไหนนะมันจะมี2สายนะสายปืนสั้นกับสายปืนยาวนะ เพื่อนเตรียมเลยของ craft ปืนนั่นเองนะ ของ craft ปืนอย่างปืนสั้น ปืนสั้นก็ อันนี้คือสายที่ใช้ อันนี้คือปืนที่ยิงฟาร์มยิงอะไรอย่างนี้นะ PVE นะเป็น PVE อันนี้ปืนอันนี้นะ ถ้าเป็นกิววอน่าจะต้องใช้ลูกโม่นะ เนี่ยอันเนี้ยเราก็ดูเลยว่าอันเนี้ยใช้อะไรบ้างเนี่ย เพื่อนๆดูเลย เนี่ยมันใช้อันนี้นะ ดูตามนี้เลยนะเนี่ยใช้ Mercury นะ50อัน Mercury 50อัน ทรายทอง70อัน แล้วก็ Star Crumb 4อัน Glass Bead 350อันจะได้ปืน1กระบอกนะเพื่อนๆเตรียมไว้เลยนะเนี่ยของ4อย่างเนี้ยอยาก craft มาตีบวก10วันแรกอยากได้บวก10เลยก็เอาอันเนี้ยมา10ชุดนะเนี่ย10ชุดก็ โอ้บวก10มันต้องหูต้องเยอะนะหลายชุดเลยนะ ต้อง craft หลายกระบอกนะ ก็เตรียมมานะเพื่อนเตรียมมาของ4อย่างนี้นะ Mercury Gold Sand Star Crumb แล้วก็ glass bead นะผม แล้วถ้าเป็นปืนยาว ต้องเป็นกระบอกนี้นะครับผมนี่ปืนยาวใช้แค่3อย่างนะ ใช้ Memento นะ Memento 540ใช้ cone 70แล้วก็ใช้ pearl นะ4ก็จะได้ปืนยาว1กระบอกนะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างที่2นะครับผม ก็คืออันนี้นะเดี๋ยวผมจะพาว้าไปก่อน ของทำม่วงนั่นเองนะมาถึงวันแรกเราต้องทำม่วงเลยเว้ย เพื่อให้มันความ สุดจัดประหลัดขิกนะผม เดี๋ยวผมก็ทำม่วงนะวันแรกผมก็จะทำม่วงเหมือนกัน นี่ ผมขี้เกียจว้าเป็นนากานะตรงนี้มันมี <laughs> มันมาง่าย อ่ะนี่นะผมถ้าทำม่วงนะ นี่ของทำม่วงนะผม1นะฮะอัพขั้น ปืนไรเฟิลให้เต็มนะอัพขั้นปืนไรเฟิลเดี๋ยวผมเอาปืนไรเฟิลมา craft ให้ดูกระบอกนะ อย่างละกระบอก อันนี้มาหนึ่ง อันนี้มาหนึ่ง จะได้ดูนะว่าต้องใช้อะไรอัพขั้นบ้างนะแล้วก็อันนี้มาหนึ่ง โอเค สิ่งที่ต้องอัพขั้นนะเราต้องอัพปืนเป็นขั้นสุดนะสุดเลยนะแบบสุดเลย ขั้น8นะเนี่ยต้องใช้ Broken Blade นะ20อัน กระดูกนะ bone นะ55อัน Rose Quartz นะเนี่ยไอ้ดอกกุหลาบสีชมพูเนี่ย2อัน แล้วก็ Abbey Flower นะ500อัน แล้วก็ Memory Gem นะ50อันไอ้กระดองเต่าที่อยู่อเดลบารันนะ100อันเข็มนาฬิกา2อัน แล้วก็ Witch Stardust 600กุญแจทอง2อัน แล้วก็ bone ที่ drop จากไฮด้าแดงนะเนี่ย650อัน ถุงเท้าแดง30พวงหลีดจากหมีดำ70 Ice Powder 2อัน Ice Cube 700 Lava Gem 65ขน harpy 155แล้วก็ เยี่ยวแอง2อัน อันนี้ขนจากที่ drop จากอะไรวะม้าปะม้าไฟปะไม่รู้ดิ drop จากจูโน่อันเนี้ยมีขายแน่นอนนะซื้อไว้เยอะๆใช้700อัน แล้วก็ใช้ fairy อะไรนะมันชื่อ Fairy Amber 3อัน ไอ คิตตันไอเนี่ยสีแดงเนี่ย750ทรายดำ75ไม้190เสื้อหมายาย3อัน ผ้าดำที่ drop จาก map ผีอ่ะ800ผ้าดำจากไอ้นั่น4อันแล้วก็ น้ำเขียว900นะนี่คืออันอัพขั้นปืนยาวนะเนี่ยเพื่อนๆไล่ดูเลยนะไล่ดูในคลิปผมนะกดหยุดกดหยุดดูเอาเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะ เพื่อนก็ดูเอานะเนี่ย เพื่อนก็อัพขั้นมานะพออัพขั้นเต็มปุ๊บใช่ไหม อัพขั้นเต็มปุ๊บอ่ะเราต้องใช้อะไรอีก ปืนยาวนี่ ต้องใช้ลูด้าโบ1อัน ลูด้าโบนะลูด้าโบที่ drop จากพิโอนี่อ่ะ1อัน แล้วก็ใช้ไอ้นี่ ไอ้อะไรนะธนูออก อัพขั้น IV นะ IV ก็คือขั้น4นะธนูออกอัพขั้น4แล้วก็ใช้ไอ้นี่20อันผ้าดำ10ผืนเชือก 2,000 แล้วก็เสื้อหมายาย10อันแล้วก็ไม้ 1,000 นะก็จะได้เป็นปืนม่วงนะฮะเป็นปืนยาวม่วง โอเคเดี๋ยวเรามาดูของปืนสั้นบ้างนะฮะของปืนสั้นนี่ของปืนสั้น มันก็จะคล้ายๆกันนะผม เป็นตาออกนะเป็น โบนนะกระดูก ออกนะนี่กระดูกออกกระดูกหมาโคบอลอะไรเนี่ย อันนี้อะไรวะ red agate อ่ะอันนี้คืออะไรวะ ไอ้นี่มั้ง อะไรนะที่ drop จาก dropper อ่ะ cursed ruby อ่ะ น่าจะใช่แล้วก็ มือมารนะ Hand of God แล้วก็ Broken Blade อันนี้อะไรวะ อันนี้ Armor Shard ไอ้ Dragon Scale Beacon Memory Gem ไอ้กระดองอันนี้ก็คล้ายๆอันเดิมเลยนะ กุญแจ ไอ้วิป Stardust ถุงเท้าเนี่ยเหมือนเดิมเลยนี่ข้างล่างเหมือนเดิมอ๋อมีฟันกรามเพิ่มมานะ ฟันกรามเพิ่มขึ้นมาไอคิวฟันกราม หัวใจน้ำแข็งนะ lava gem ขน harpy เยี่ยวแองหัวใจไฟ ผงดำทรายดำนะไม้เสื้อหมาย่อนเอ้ยเสื้อหมายายน้ำเขียวโล่ม้าขาวแล้วก็เชือกนะ ของปืนก็จะแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะ ก็ยังโอเคอยู่นะโอเคอัพขั้นเต็มแล้วก็ มีต้องเตรียมตรงนี้อีกนะ นี่ทำปืนใช่ไหม ปืนต้องเตรียม ขวานอันนี้นะขวานอันนี้ทำ craft ได้ที่การ์ดเฮมนะอันนี้ craft ได้ที่การ์ดเฮมถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด craft ที่การ์ดเฮมนะเตรียมไว้เลย ถ้าซื้อมันติดประมูลก็ไป craft เอาเองเลยนะที่การ์ดเฮม ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดถูกไงก็มาคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกัน แล้วก็ขวานอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหาที่ไหนวะ อ๋อต้องทำเป็นขวานอันนี้ก่อน อัพขั้น อะไรวะอัพขั้น IV เหมือนกันอัพขั้น IV เหมือนกันเดี๋ยวผมดูให้ขวานนี้หาได้จากไหน ขวาน เลื่อนไปที่ขวานนะฮะ ขวานอยู่สายนี่ทำมาจากขวานอันนี้นะขวานนี้หาได้จาก เมืองอะไรวะเนี่ย ลืมไปมันเป็นภาษาจีนว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมดูก่อนเมืองอะไร กิฟเฟนนะ ขวานนี้ได้จากกิฟเฟนนะไป craft ได้ที่กิฟเฟน อะไรที่กิฟเฟนเลย โอเคก็ประมาณนี้นะแล้วก็ของข้างล่าง ก็จะเป็นโล่ม้าขาว10อันนะผ้าดำ 2,000 แล้วก็ผ้าดำจากไอ เจสัน10อันแล้วก็ไม้เงินล้านหนึ่งก็ประมาณนี้นะของที่ต้องเตรียมนะ แล้วก็ใครที่จะฟาร์ม map ใหม่นะสิ่งที่ต้องเตรียมนะก็คือ การ์ดหมาเล็กก็ได้การ์ดไอ Skeleton Walker ก็ได้ หรือจะเป็น การ์ดค้างคาวแดง ค้างคาวแดงก็ได้นะหรือจะเป็นการ์ดฟอร่า การ์ดฟอร่าส่วนผ้าคลุมก็จะเป็น หมาใน ไอที่อยู่เมืองลาเชลอ่ะไอหมาเฟเล่นอะไรสักอย่างไอหมาวออ่ะมันชื่ออะไรวะ ไอนั่นแหละ ใส่ผ้าคลุมน้ำตีนั่นแรง แล้วก็ ประดับไม่รู้ใส่อะไรวะตีปลาใส่อะไรก็ใส่ไปนะใส่ยกเยกใส่อะไรก็ใส่ไปนะผม ประมาณนี้ อ่ะส่วนของผมใส่นะของผมใส่สายปืนนะก็ใส่เป็น ของสไนนะถ้าส่วนใหญ่ก็ใส่ได้นะแต่เสื้อใส่ไม่ได้นะ เนี่ยมันก็จะมีเสื้อของปืนมาให้นะเสื้อกับรองเท้าของปืนนะเราก็ไปคราฟเอาเองได้ อันนี้มันเป็นม่วงมาแล้วนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันเป็นม่วงมาแล้ว แล้วก็มันก็จะใส่อย่างนี้นะแต่ผ้าคลุมนะ ต้องใส่เป็นเจาะเกาะนะครับผมถ้ามือปืนนี่ต้องใส่เป็นผ้าคลุมเจาะเกาะนะจะแรงที่สุดนะ เนี่ยใส่เป็นกำไลผึ้งนะเสื้อมันก็ได้นะหรือจะเป็นเสื้อพวกนี้ก็ได้นะ เนี่ยเป็นเสื้อพวกนี้ก็ใส่ได้หมดเลยนะเนี่ยเสื้อผึ้งเสื้ออะไรพวกนี้ใส่ได้เสื้อไนท์ยังใส่ได้เลยนะ แล้วก็ผ้าคลุมเป็นผ้าคลุมอลิสเท่านั้นนะต้องเป็นผ้าคลุมอลิสนะถึงจะแรงที่สุดแล้วก็รองเท้าเป็นของมันหรือจะใส่เป็นรูนบูทจะเป็นอะไรก็ได้นะรองเท้าอ่ะ ส่วนประดับจะใส่เป็น dogtooth สองข้างก็ได้นะหรือจะใส่เป็น dogtooth ข้างนึงแล้วก็ เป็นประดับของปืนข้างนึงก็ได้นะได้เหมือนกัน ส่วนด้านขวาเนี่ยด้านขวาเพื่อนก็ใส่เป็นพวกหมวกที่เพิ่ม auto นะหมวกที่เพิ่ม auto ATK หรือจะเป็นหมวกเจาะเกราะก็ได้นะเป็นหมวกเจาะเกราะก็ได้ เหมือนกันหน้ากากก็เหมือนกันนะ ปากก็เหมือนกันหลังนะถ้าจะฟาร์มนะผมแนะนำถ้าจะฟาร์มนะให้ใส่หลังลูกตานะถ้าไม่มีหลังลูกตาก็แล้วแต่นะจะใส่อะไรก็ได้ แต่แนะนำให้ใส่หลังลูกตาดีที่สุดนะเพราะว่ามันยิงแล้วมันวิ่งไวนะ แล้วก็หางนะฮะโอเคก็ประมาณนี้ ส่วน skill ผมแม่งอัพมั่วว่ะเพราะว่าผมอ่านไม่ออกนะผมก็อัพมั่วๆไปนะ เนี่ยอัพมั่วๆไป อันนี้มันเป็น passive ไงผมอัพมาแล้วก็อันนี้เป็น passive ผมอัพมาที่เหลือก็อัพให้มันข้ามขั้นไปนะ skill ที่ใช้จริงๆเหรอไม่รู้ดิเดี๋ยวเรื่อง skill อ่ะ เรื่อง skill นะผมจะมาอธิบายละเอียดอีกทีตอนมันเข้า C นะนะ เห็นใจผมนะว่า <laughs> ผมอ่านไม่ออกจริงนะ ได้มารีวิวก็ดีแค่ไหนแล้วนะ <laughs> ได้มารีวิวก่อนก็ดีแค่ไหนแล้วนะเอามาให้ดูคร่าวๆคร่าวๆแต่เวลาใช้ฟาร์มอ่ะผมไปดูจากคนที่เขาทำไกด์เซิร์ฟจีนมาเขาใช้2 skill นี้นะเขาบอกให้เรียงแบบนี้ผมก็เรียงแบบนี้นะก็ตามนั้นนะ <laughs> อัพยังไงก็ได้นะเนี่ยผมอัพอันนี้ไปนะเนี่ยนะ อัพไปเนี่ยอัพอันนี้น่าจะเพิ่มลูกกระสุนให้เรานะ ก็ประมาณนี้ส่วนไอ้นี่เราอัพเต็มทุกอย่างอยู่แล้วนะ จะเอามาใช้ก็ได้ไม่เอามาใช้ก็แล้วแต่นะ ส่วน skill ไอ้นี้อันนี้คือ skill ที่ทำให้ยิงไกลๆนะมองไกลๆนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะ skill ผมยังไม่ลงลึกนะเพื่อนเห็นใจผมนะเข้าใจผมนะช่องผมก็เป็นอย่างนี้แหละขนาดภาษาอังกฤษยังอ่านไม่ออกเลยนะให้กูอ่านภาษาจีนจะบ้ากระมัง <laughs> กูเล่นรู้เรื่องก็บุญแค่ไหนแล้วเนี่ยประมาณนี้ skill ติดไว้ก่อนเดี๋ยวจริงจังตอนไอ้นี่อีกที เดี๋ยวไปจริงจังให้ตอนเข้าซีอีกทีนะเดี๋ยวมาทำไกด์ให้ปืนยาว ถ้ามีโอกาสจะทำปืนสั้นด้วย อ่ะ skill ก็ปล่อยไว้แค่นี้ส่วน rune ยิ่งแล้วเลยกูกดอัพรัวอัพเพิ่มเดียวหมดเลยนะ <laughs> rune อัพทีเดียวหมดนะเดี๋ยวค่อยมาละเอียดอีกทีเดี๋ยวค่อยมาละเอียดอีกที มาละเอียดอีกที ก็ใช้เท่าเดิมนะใช้เท่ากับทุกตัวนะ3338แล้วก็124780นะ อันนี้ใช้เท่ากันหมดตัวอาชีพนะผม โอเค เหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีกอะไม่เหลือแล้ว อะไรวะเหลือไปฟาร์ม เหลือไปฟาร์ม ไปฟาร์มเดี๋ยวไปยิงให้ดูอย่าไปยิงให้ดู เดี๋ยวไปยิงให้ดูนะ พาไปดูที่ฟาร์มอีกทีนึง พาไปดูที่ฟาร์มอีกทีนึง กินเข้าไป เล็กลักยาเร่ง แล้วก็กินธาตุลมโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มหอยพาไปฟาร์มหอย พาไปฟาร์มหอยอีกที ยังจำได้ไหมผมพาไป map มันยังไงนะไปที่มอล็อกลงล่าง warp กลางนะล่างกลาง ลงล่างกลางนะแล้วก็มาที่เมืองมันแล้วก็ไปคุยที่สมุดตามที่คลิปที่แล้วเลยนะตามคลิปที่แล้วที่ผมพาเที่ยวนะ แล้วก็มา map นี้ใช่ไหม แล้วก็ไปเลยจริงๆฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าก็มีหอยนะเนี่ยนะ ข้างหน้าก็มีหอย หรือไปฟาร์มข้างบนก็ได้ผมชอบไปฟาร์มข้างบนนะมันปีกวิเวกดีนะ วิ่งไม่ไปเลยว่ะ มาแล้ว นี่นะข้างบน นี่คือที่ฟาร์มหอยของเรานั่นเองนะดูโคตรเยอะนะ มีแต่หอยล้วนๆนะดูดิ ว่ะชอบหอยไปเลยว่ะ อันนี้คือ skill ที่บอกนะ skill ที่มองไกลๆนะเนี่ยมันก็จะยิงได้รอบวงเลยนะ เนี่ยพอเรากดไปใช่ไหม เนี่ย มันก็จะ buff มันก็ยิงรอบวงเลยนะ มันก็ยิงรอบวงไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย เนี่ยมันก็ยิงไปรอบๆตัวอย่างนี้นะแต่ถ้ากดปิดปุ๊บ มันก็จะกลับมายิงปกตินะ ส่วนไอ้ดอกที่กระจายอย่างนี้นะคือ rune นี้เพื่อน มันจะมี rune อยู่นี่ เป็น rune นี้นะมีแถว3นะมันจะยิงกระจายนั่นเองนะ จะยิงกระจาย ยิงกระจายออกรอบตัวเลยนะ มีโอกาสออก ผมมี74เปอร์ แล้วก็มีแถว3ส่วนไอ้ attribute พวกนี้นะก็ใส่เหมือน snipe ได้เลยนะใส่เหมือน snipe แล้วก็ใส่ rune เจาะเกราะเข้ามาเม็ดหนึ่งนะ rune เจาะเกราะเข้ามาเม็ดหนึ่ง ส่วน skill อื่นๆผมก็ ยังไม่รู้นะผมเอามาแค่ skill นี้มาฟาร์มเฉยๆนะ พอดีผมมาฟาร์มหาการ์ดหอยแล้วมันก็ drop มาแล้วนะ ไหนวะ เอามันไปไหนแล้ววะ นี่การ์ดหอยมัน drop มาแล้วนะ มัน drop มาแล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ เสกกับการ์ดหอยให้ดูแล้วกันนะเสกกับการ์ดหอยว่าเสกมันสมควรใส่การ์ดหอยไหมใส่แล้วดีไหมติดบ่อยไหมนะ คลิปหน้าไม่เกินวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาทำให้ดูพรุ่งนี้วันหยุดด้วยว่างอยู่ วันนี้ก็ดูคลิปรีวิวเกี้ยมเกี้ยมมือปืนโลกพระจันทร์ของผมไว้ก่อนนะโอเคป่ะ ยังไงก็ กดติดตามกดไลค์กำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะ ช่วยๆกัน แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะไอ้โควิดบ้านี่ น่ากลัวจริงๆนะ อย่าลืมนะใส่แมสล้างเจลตลอดนะแล้วก็พยายามอย่าไปอยู่ที่คนพลุกพล่านเยอะๆนะ อย่าไปเบียดเสียดกับใครนะเป็นห่วงจริงเป็นห่วงจริง ห่วงจริง ก็ยังไงก็ ฝากดูด้วยกันนะมันไม่ได้สมบูรณ์เหมือนช่องอื่นๆเขาหรอกเพราะกูอ่านไม่ออกนะ <laughs> แต่ก็ตามสไตล์โก๋อะ ตามนั้นนะอย่าว่ากัน มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อน see you นะ สวัสดีครับ